สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
เอาละครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในครัวกับเชฟประจวบเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าเมนูน่ากินมากๆเลยนั่นก็คือเมนูตอร์ติญ่ามัสมั่นไก่นะครับที่มาที่ไปเมนูนี้ยังไงครับผม
ก็หมายถึงว่าเราของต่างประเทศเข้ามากันแล้วกันเนาะแต่ว่าแทนที่จะเอาเครื่องเทศมาด้วยเราก็เอาของไทยสมุนไพรของไทย
อ่า ของไทย
มาใช้
ก็คือเป็นมัสมั่นไก่ในรูปแบบเม็กซิกัน
ใช่
นะครับโหน่ากินมากๆเลยอ่ะขั้นตอนแรกเราต้องทำยังไงครับเชฟ่
เอ อเตรียมอกไก่
อกไก่นะครับ
หลังจากนั้นเราก็จะเอาไอ้ซอสพริกแกง
ครับผม
มัสมั่นมากับกะทิมาผสมกัน
มาหมักให้เขาเข้าเนื้อเลยหอมๆเลย
อ่าฮะ ครับ
นะครับอ่ะโอเคครับเชฟ
ครับก็เดี๋ยว หมักเครื่องแกงก่อน
ได้ครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้น้ำพริกแกงมัสมั่นตราโลโบนะครับบอกได้เลยว่าซองนี้นะครับรสชาติอร่อยเข้มข้นถึงรสชาติเครื่องแกงมัสมั่นเลยนะครับดูนะครับคุณผู้ชมครับพริกแกงของเขานะครับสีสวยเลยแล้วก็เนียนละเอียดแบบนี้เลยนะฮะขออนุญาตเชฟนะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมจะตามด้วยอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลยนะฮะ เราก็จะใส่อัมพวานะครับลงไปครับ เชฟประจวบครับในวันนี้นะฮะเราทำตอร์ติญ่ามัสมั่นไก่เราเลือกที่จะใช้อกไก่เอามาหมักก่อนถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถเลือกเป็นชิ้นส่วนไหนได้ไหมครับ
ครับ ฮะอันนี้ส่วน สะโพกกับขาเราก็ใช้ได้
สะโพกก็ได้
เราเลาะกระดูกออก
ครับผม
แล้วเราก็หมักแห้งก็ลักษณะเอาเครื่องเทศมาสมุนไพรมาในสูตรของต้นฉบับนะ
อ่า ครับผม
แล้วหลังๆเขาก็จะรอ เวลาเขาก็จะไปผักไปไปเสียบที่แกนเหล็กอย่างที่เราเห็นทั่วๆไปนะไอ้นั่นคือเราใช้ขา
ครับ ครับผม
แต่อันนี้เราใช้ทอดกับเกล็ดขนมปัง
ครับ
เพราะฉะนั้นของที่จะทอดอันนี้ต้องส่วนที่สุกได้ง่าย
อืม
เราก็เลือกอกไก่มาใช้ตามเป็น
โอเค อ่ะเราต้องหมักทิ้งไว้ยังไงบ้างครับเชฟ
เดี๋ยวเลยประมาณสามสิบนาที
สามสิบนาทีนะครับคุณผู้ชมอ่ะระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราขอเคลียร์ครัวนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาทอดตัวอกไก่ที่เราหมักไว้กันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราจะทำการชุบเกล็ดขนมปังแล้วก็ลงทอดให้เขากรอบๆเลย
ถูกต้อง เกล็ดขนมปัง ใช่
นะครับถ้าพูดถึงเรื่องการทอดนะครับให้แบบมีความกรอบอร่อยนะครับต้องอันนี้เลยครับคุณผู้ชมครับแป้งประกอบอาหารตราโกกินะครับต้องบอกว่าเปลี่ยนเมนูเดิมๆนะครับให้เป็นเมนูใหม่ที่น่าอร่อยยิ่งขึ้นนะครับนี่เลยการันตีความกรอบอร่อยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้แป้งโกกินะครับ ต้องคลุกแป้งแห้ง
ครับ
แล้วก็คลุก
ชุบไข่
ชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังนะฮะมีหลายขั้นตอนนิดนึงแต่การันตีความกรอบอร่อยนะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งตัวช่วยความกรอบนะครับเกล็ดขนมปังตราโกกินะครับเพิ่มความกรอบอร่อยให้กับอาหารจานทอดกรอบอร่อยกรอบนานยิ่งขึ้นนะครับ ไข่ไก่นะครับสองฟอง
ครับ
ได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราอุ่นน้ำมันเตรียมไว้ไหมครับเชฟ
ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตยกเตาสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับเพื่อทอดอกไก่ของเรานะครับวันนี้เราใช้น้ำมันรำข้าวตรามรกตนะครับสกัดจากรำข้าวและจมูกข้าวอุดมไปด้วยวิตามินนะครับแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติด้วยบอกเลยว่าขวดนี้ของมรกตนะฮะได้ทั้งทอดและผัดเลยนะครับ ดีต่อสุขภาพเลยนะฮะเอาละ น้ำมันรำข้าวของมรกตนะ ระหว่างที่เรารอน้ำมันของเราร้อน
ครับเอาของที่เราหมักเนี่ยมาคลุกกับแป้งก่อน
ต้องคลุกกับแป้งแห้งก่อนนะครับก็คือแป้งประกอบอาหารของโกกิ
อ่า เนี่ย นะบางๆแล้วเราก็ใส่
ได้บางๆแบบนี้ปุ๊บมาคลุกกับไข่
อันนี้ถ้าเราทำงานคนเดียวนะคือเรา ใช้ความเร็วจากตรงแป้งตัวนี้แล้วก็มาใส่ในไข่นี้นะพอมันอยู่ในตัวนี้นะแป้งมันแฉะติดแล้วใช่ไหมเพราะยังไงมันก็ไข่ก็เกาะติด
ครับ ดังนั้นเนี่ยเราคลุกกับแป้งแห้งของโกกิเรียบร้อยปุ๊บสามารถมาใส่ในอ่างที่มีไข่ไก่เตรียมไว้ได้เลย
ได้เลยได้เลย
เอาล่ะจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็วางลงบนชามที่มีเกล็ดขนมปัง
โอเค อ่า ก่อนจะทอดเราก็มาทดสอบน้ำมัน นะถ้ามันขึ้นเป็นฟองอันนี้ก็สามารถทอดได้เลย
ก็คือมีการทดลองน้ำมันนะฮะด้วยการใส่เกล็ดขนมปังชิ้นเล็กๆลงไปก่อน นี่โอ้โหพอน้ำมันเขาได้ที่ทุกอย่างก็ happy ไปหมดนะฮะ ทอดออกมาปุ๊บชิ้นน่ากินมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วดูกรอบทั้งชิ้นเลยได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเรายกลง
ครับ
พักลงบนตะแกรงนะครับนี่ โอ้โหกรอบอร่อยน่ากินมากๆเลยครับ ได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของตอร์ติญ่ากัน
เอาแป้งมาห่อ
ได้ครับผม
ครับ
เอาละครับก่อนที่เราจะมาทำแป้งตอร์ติญ่านะครับแล้วก็ห่อเป็นแรปนะครับ
ครับ อ่า
อันนี้ไก่ทอดมัสมั่นของเราน่ากินมากๆเลยเดี๋ยวลุงเชฟจะหั่นเป็นชิ้นๆก่อน
ครับ ครับ
นี่อ่ะได้แบบนี้เดี๋ยวเราพักทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาแป้งตอร์ติญ่ามาห่อ
ครับ บะจีครับ
โอเคครับ หลังจากที่หั่นไก่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมอันนี้แผ่นแป้งตอร์ติญ่านะครับลักษณะประมาณนี้เลยนะครับหาซื้อได้นะมีหลายแบบเนาะอันนี้ก็แบบ
ครับ
plain plain ขาวๆเลยก็อร่อยดี
ครับ ครับ
นะครับเราเอาแบบนี้ต้องมาจี่ก่อน
ฮะ
ไหมครับ
ผ่านความร้อน
อ่าให้เขามีความร้อนก็จะได้หอมอร่อย
ไอ้นี้เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะกระทะร้อนๆได้เลย
ไม่ใช้นะ โอเค
โอเค
โอเคจากนั้นวางลงบนเขียงเลยครับ เรานำแผ่นแป้งตอร์ติญ่าที่จี่นะครับมาวางแล้วก็บีบตัวอันนี้เป็นมายองเนสนะครับใส่ลงไปโอเคตามด้วยผักกาดนะ
ครับ
จริงๆแล้วผักก็ตามชอบนะเชฟ
ก็ส่วนใหญ่ก็ผักกาดแก้วไม่มีก็ใช้ผักกาดหอมได้นะก็จะเป็นหลักๆอย่างนี้
อ่า ผักกาดแก้วแตงกวาหอม
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มะเขือเทศนะครับ ไก่ทอดของเรานะครับน่ากินมากๆเลย จากนั้นนะครับอันนี้เราทำเป็นแบบรสชาติไทยๆเนาะ
ถูกต้อง
เราก็จะมีหอมเจียวนะฮะจะได้เข้ากันดีกับตัวมัสมั่น นี่แหละจากนั้นก็แรปเลย ต้องเอาด้านข้างเข้ามาก่อนนะฮะ ได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟ
อ่าครับ
นะครับผม เอาละครับได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะหั่น ผมว่าแบบนี้นี่คือครบห้าหมู่นะได้ทั้งแป้งได้ทั้งผักแล้วก็ได้ทั้งโปรตีนนะครับ
ครับ
ที่สำคัญอร่อยแบบไทยๆด้วย นี่
แล้วก็อาจจะเสริมด้วยอาจารย์ถ้าเราต้องการ
อ่าแบบไทยๆนะเพราะว่าเป็นมัสมั่น
เออ เออฮะ
นะครับก็เหมือนเพิ่มตัดลดความเลี่ยนเผื่อนะบางคน
ครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับน่ากินมากๆเลยนะฮะตอร์ติญ่ามัสมั่นไก่สูตรเชฟประจวบนะครับลองทำทานกันนะครับกับอาหารเม็กซิกันสไตล์ไทยครับ แต่ตอนนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆที่ส่งเสริมให้สร้างอาชีพสร้างรายได้มาฝากกันนะครับยังไงไปชมพร้อมๆกันเลยครับ